สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ ปอมาในลุคที่หวานมากๆเลยใช่ปะเพราะว่าปอเนี่ยใส่หูกระต่ายสีชมพู เสื้อก็สีชมพู เก้าอี้ก็สีชมพู รวมถึงในเกมนะคะ ก็เป็นสีชมพูเช่นกันโอ้ยสีนี้นะคะเป็นสีที่เหมาะกับปอมากๆเลยใช่ไหมล่ะเออทุกคน challenge ที่เกี่ยวกับเปลี่ยนสีรถนะคะทั้งเกมเนี่ยให้เป็นสีเดียวเนี่ยเอิ่มใน เมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างนิยมนะแต่ปอเนี่ยยังไม่เคยทำเลยนะคะวันนี้นะคะปอจะให้โมเอะจังนะคะเอา รถทุกคันนะคะที่อยู่ในเกมนี้เนี่ยมาเปลี่ยนสีรถกันนะคะเออวันนี้เนี่ยปอขอเลือกเป็นสีชมพูก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะหูจะบอกว่าปอเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตัวผู้ชายนะคะก็สามารถใส่โบได้เหมือนกันแล้วคือเป็นโบที่แบบว่าอุ้ย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะรถคันแรกของเรานะคะซึ่งเขาก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นสีชมพูคนละโทนนะคะอ่ะปอขอเริ่มจากคันนี้ก่อนดีกว่านะครับไปเลยก็แปลว่าคลิปนี้เนี่ยเราต้องลงทุนเยอะนะทั้งเงินในเกมแล้วก็อุ๊ยรถเบี้ยวเดี๋ยวนะแล้วปอจะมีเงินพอไหมอะตอนนี้ปอมีเงินอยู่แค่ สี่พัน เยนเท่านั้นนะคะเนี่ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันจะได้เรื่องไหมเนี่ยทุกคนเงินปอไม่น่าพอนะหรือว่าเราต้องไปหาเงินก่อนไหมเฮ้ยใช่มีเงินอยู่ในบ้านของเรานะคะ หนึ่งหมื่น เยนนี่นาคือเป็นเงินที่แม่ของเรานะคะฝากไว้ให้เรานี่หว่าก็ขอแวะกลับมาเอาเงินที่บ้านก่อนดีกว่านะครับนี่ไง ฮือนี่แหละเอาเงินของแม่มาเปลี่ยนสีรถกัน เราจะมาเริ่มจากรถนะคะที่อยู่ในนี้ก่อนดีกว่านะคะขอเริ่มเป็นรถคันนี้ก่อนแล้วกันนะมาจ้าอู้ คันนี้นะคะบอกเลยว่าโคตรแรงเลยจ้าอู้ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยอุ้ยหวังว่ามันจะไม่เละนะจ๊ะมาครับคันที่สองโอ้โห อุ้ยน่ารักมากคือว่าเราต้องค่อยๆขี่นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะบอกเลยว่ารถบุบรถเบี้ยวแน่นอนนะคะแล้วก็มาจอดเรียงคันแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่เลยวู้ฮู้คันที่สองมาแล้วส่วนคันที่สามนะคะคือคันนี้เลยรุ่นพี่ขึ้นมาเลยจ้า วันนี้ปอมากับรุ่นพี่นะคะคือเราไม่เหงาแน่นอนอ้ายโอ๊ยตายแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยนะมันลงยากจริงๆเลยค่ะทุกคนเฮ้ยนี่สีนี้คือแบบสวยมากทุกคนเอ๊ะทุกคนแล้วแบบนี้เนี่ยนะคลิปต่อไปเนี่ยเอาเป็นสีอะไรดีนะเพื่อนๆนะคะก็สามารถเม้นบอกปอได้เลยนะมาจ้าคันที่สามมาแล้วครับผมพร้อมจอจ้า เรียบร้อยหูดูสิสวยมากเลยอะคันที่สี่ปอขอเป็นคันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเปิดประตูแล้วก็ค่อยๆลงไปนะคะโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ้า มันติดมันติดมันติดทุกคนสวยแล้วมาดูว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่นะคะเนี่ยเราเหลือเงินอยู่แค่หมื่นสองหมื่นหนึ่งหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้กี่คันนะเอางี้นะเนื่องจากว่าเราเนี่ยงบน้อยนะคะเราก็จะเอาเท่าที่ได้ก็แล้วกันนะคะจอดเลยนี่ว้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วคันต่อมานะคะคือคันที่เป็นคล้ายๆ Lamborghini หรือเปล่าอะมาจ้า โอ้คันนี้คือแรงจริงแรงมากเลยนะคะทำการเปลี่ยนสีเลยค่ะเฮ้ยเงินเหลือแค่หมื่นเดียวแล้วว่าปอเอ็งจะรอดไหมเนี่ยเออเท่าที่ปอลองคำนวณดูนะตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนได้อีกประมาณสิบคันนะคะซึ่งก็เยอะอยู่นะทุกคนว้ายเฮ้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 ยโอ้โอ้คืออันเนี้ยแอบจอดยากนะเพราะว่ารถมันแรงนะคะต้องค่อยๆนะค่อยๆขับไปเด้อปึ๊บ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 อ๋อโอเคเรียบร้อยและคันต่อมานะคะคือคันนี้เลยค่ะทุกคนคันจิ๋วๆแต่แจ๋วเด้อคือคันนี้เนี่ยสามารถเปิดประทุนได้นะแล้วก็เป็นรถไฟฟ้านะคะทำให้เสียงเงียบค่ะเวลาที่เราเนี่ยขับเนาะมาจ้าแล้วก็เปลี่ยนสีเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมเปิดประทุนนะคะทุกคนไหนเปิดยังอ้าวโหน่ารักมากดูสิว่าที่จอดจะเต็มหรือยังนะคะเอาล่ะ ตรงแล้วและคันสุดท้ายนะคะที่อยู่ในร้านนี้นะคะคือหุยคันนี้นะคะมีความใหญ่มากเลยอะคือต้องค่อยๆขับค่อยๆเลี้ยวนะโอ้โหยอย่าเฉี่ยวใครเด้อปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ขับยากอยู่เด้อตอนนี้เงินป้า โอ้โหเกือบไปแล้วเราตอนนี้นะคะเงินปอเหลือแค่ แปดพัน เยนค่ะได้แค่อีกแปดคันนะคะเดี๋ยวปอจะไปขโมยรถของผอ.ด้วยนะทุกคนเออ <laughs> มาครับเออตรงนี้เนี่ยมันมีที่จอดอยู่นะเป็นที่สุดท้ายแล้วปะตรงนี้คือจอดได้นะแต่ว่าต้องค่อยๆจอดนะมันจอดยากนิดนึงน่ะฟึบ แล้วก็ถอยนะคะอ่ะปึ๊บอ่ะโอเคค่ะเอาประมาณนี้ก็พอแล้วโอ้โหทุกคนดูดิเห็นไหมเราได้มาแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคันค่ะเราใช้เงินเราใช้เงินไปนะคะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เลยนะเนี่ยในการเปลี่ยนสีรถนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะพาทุกคนนะคะไปที่โรงเรียนค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะก็มีรถนะคะจอดอยู่นะเอ้าไม่มีเหรอเอาเฮ้ยรถหายไปไหนเนี่ยทุกคนปกติแล้วมันจะมีรถนี่นาอ้าว หรือว่าเราจำผิดหรอ แต่ปอไม่น่าจะจำผิดนะ แล้วมันก็จะต้อง แล้วตรงนี้เนี่ยต้องมีรถจอดหนึ่งคันด้วยนะ เอ้า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ไม่มีรถจอดอยู่นะคะ รวมถึงรถของตำรวจก็ไม่มีหรอ อ้าวทุกคน หรือว่ามันจะเป็นที่ตัวเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ จะบอกว่าในเมื่อเราเนี่ยหารถไม่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราก็สามารถเสกรถได้เหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> ไหนวะ เออเราต้องใช้คันไหนนะ คันนี้เหรอ โอ้ยไม่ใช่ นี่มันนี่รถเข็นเด็กนี่หว่า มันต้องเป็นคันนี้นี่เลย คันนี้เลยฮะ ก็มาลองปรับกันดูนะ แต่ว่าอย่าลืมปรับให้มันตรงกับล็อกนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้เราจะมาใช้เป็นคันนี้นะคะทุกคน อุ้ย คันนี้ก็เท่อยู่เด้อ เฮ้ย เสร็จแล้วโหแต่ว่าอาจจะมีบางคันที่ปอเนี่ยทำไม่ตรงล็อกนะ เดี๋ยวปอขอลองเช็คความเรียบร้อยก่อนดีกว่าเนาะเพื่อความสวยงามนะคะ แต่ว่าทีนี้นะคะไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าในร้านเนี่ยนะปอมองว่ามันแอบดูโล่งๆไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวปอจะมาเพิ่มนะคะรถในร้านด้วยนะ มันจะได้แบบว่าดูเยอะๆ แล้วก็เต็มไปด้วยสีชมพู มาค่ะทุกคนโอ้โหถามว่า challenge นี้เนี่ย ถามว่าพี่ปอทำคอนเทนต์นี้เพื่ออะไรคะพี่ เอาจริงๆนะเพื่อความสวยงามนะคะทุกคน เพราะว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่สวยนะคะยาวไปทุกคน เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันที่หลังนะ บอกเลยว่าทุกคนชอบแน่นอนนะคะ มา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 และนี่ก็เป็นภาพโดยรวมนะคะ เมื่อเราเนี่ยใช้รถนะคะ ประมาณกี่คันไม่รู้อะคือปอไม่ได้นับเลยนะเนี่ย แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าสวยมากอะคือเป็นภาพที่แบบวู้ วู้ วู้คอนเทนต์นี้ทำเพื่อความสวยความงามเท่านั้นนะคะทุกคนปอว่ามันก็เพิ่มสีสันให้กับในเกมอยู่นะคะ เอางี้นะคลิปหน้าอยากให้ปอมาลองเปลี่ยนสีอะไรต่อนะคะ ก็สามารถเม้นบอกปอได้เลยนะคะ แต่ปอคิดไว้ว่าอยากจะเอาเป็นสีแดง ไม่ก็เป็นสีเหลืองนะคะ ก็ลองเม้นบอกปอได้เลยนะ วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ปอกันเยอะๆนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ไว้ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน